แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกอิฟบอฮูดมาดโจ เขาเสียเงินขึ้นเนี่ย กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้ออาย ต่อต่างมาพอคงสีเย็นนอเห็นแล้วอยากหัวรอคงสีเย็นนอได้เห็นแล้วอยากหัวรอเขาพอคุณลูกหล่อ เลือหมดเสียบเลือหมด
เอาไป ขึ้นมา
โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบ โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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  โอ้ โอ้ละนะอา ลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบลืมลืมลืมหูสิบลืมหูสิบหูสิบหูสิบ พอพอพอ404 นาที
500ไม่เหรอ
เอามาเลย เอาขึ้นเลยบ่
ต้องฟัง500ได้ลูก
รับงานไม่จบ
ฮะ
นายจ้างเขาไม่จ่ายนะครับ
อีหลีบ่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวร้องไปกี่คำครับเมื่อกี้
เอาของกลางไว้นี่ เดี๋ยวค่อยเคลียร์กัน
เอ้า
ของกลางไว้นี่อันนี้คือเงินมันเป็นเงินของกลางอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กัน
อ่ะ เอาก็คือได้ทั้งวงหารได้ทั้งวงเลยไหมครับ
ไม่เราสองคน
เอา บ่ได้ทั้งวงบ่
ฮะ
บ่ได้ทั้งวงบ่
ก็จะบอกนะผมไม่ได้ลอง
ปักเก็บของมาเฮาซะล่ะ
เอา
เอาสร้าง
เอาสร้างเก็บแล้ว สร้างเก็บแล้วปะเนี่ย
ไปสั่งได้เปล่าน้องเดี๋ยว เอาฮอตไปมันอม
โอ้ย มันห้อน มันอยากได้เงินมันอยากได้อันเนี้ยฮ้อนเนี่ยเอาตัวไหม ฮะ
เอา500บริหารเอารถมานี่
ก็คือผมเป็นหัวหน้าวงใช่ไหมเดี๋ยวจะไปแจกลูกน้องเองครับ
อ๋อ มันค่อยสบายใจหน่อยว่าเงินไม่ได้ออกไปไหนอยู่ในวงเขา
เออ
อะไรนะ ฮะ เออ ฮะ ไปแบ่งให้เขานะ
เออก็ต้องแบ่งอยู่แล้ว
เอางี้ส่วนนี้แบ่งให้นักร้องนักดนตรี
อ่ะส่วนนี้
และส่วนนี้ทำบุญหมดเลย ตัดโดตาโถ โยตาตาย่อ วันนี้ มีเรื่องเล่ามาฝากทุกคน โกรธคือโง่โมโหคือมาอาจารย์ เอา ไหนบอกเลย เงินทิปบายบายวันนี้เดี๋ยวให้พี่น้องสิงห์โอ้ย ดราม่าพี่จะด้วย เอามันยังไม่ชินครับ ขอโทษนะครับ ว่าแล้วกูสิโม ไอ้ป๊อป ด่าผมด่าพี่ป๊อปด้วยนะครับ
อ่ะมารับเงินได้แล้วทุกคน
ได้อะไรได้อะไรได้อะไร เงินแบ่งพันกูหายไปใส่วะ
มารับเงิน
ไม่เงินแบ่งพันกูหาย
เออเดี๋ยวไปพันกัน
แต่มึงมี2,000นะ มึงเอาเงินกูนะ พันเอาบ้าง เอาบ้าง แกตาย นุกชอบแกตายอ่ะ
เอาเงินมาขึ้นมาดิ โอ้โห
เปล่าเปล่าเลย เอาเงินตรงนี้ทำบุญนะครับเอาเงินตรงนี้ทำบุญนะครับ มึงมาฝ่าเบาเลยเร็วๆเอาเงินนี้ทำบุญครับเอาเงินนี้ให้นักดนตรีนะครับ
ใช่ครับผม
ฉันเอาข้างหลังไห้เบิดเลยเอา
อันนี้ ให้นักดนตรีครับโอ้นักดนตรีเหมือนจะได้เยอะเลยอ่ะ ได้กินก๋วยเตี๋ยวหลายวันนะเนี่ย
ไม่อันนี้ทางนุกก็ถือว่านักดนตรีเขาได้ช่วยทำบุญด้วยแล้วกัน แต่ว่าทางไปก็เอาให้นักดนตรีไว้ซื้อขนมนมเนยเอาไว้กิน
โอ้มีแรงเล่นดนตรีขึ้นมาเลยนะ เอาเนี่ยน่ะ เอา 2,000 3,000 1 2 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เอ้าทำไมได้18
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
9 1,010 1,010
1,010จังเลย 2,000 ทุนเนาะ
2,000
2,000
2,800
เอามาเติมให้มันเติมให้กูเป็น 3-4 พันนะมา เอาใส่
แมนอยู่บ่
มันเป็น 3,000
อ๋อครับผม
นะที่เหลือทำบุญ
นะขอบคุณครับ อนุโมทนาสาธุกับนุกธนดลด้วยครับ
อ่ะแล้วก็ ฮะ เอามา วงมารับมา
มา ไม่เขา
เอามิตรภู
ขอให้พี่ หลับตาแล้วอธิษฐานขอให้พี่ มีความสุขตลอดปีตลอดไปร่ำรวยร่ำรวยนะทุกคน
เฮ้ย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  พี่เอก
เมื่อกูฉลาดว่าเพื่อน
สัน บางหัน
มันที่สุดแล้ว
เห็นอยู่นี่1,000อ่ะมาแบ่งคนละครึ่งมาเอามาแบ่งคนละครึ่งมาเฮ้ย โอ้ เอา เงินเสียที่เพื่อน บ่แม่นใบสีเท่าๆแม่
แค่นี้พอ
เอาไปปึกๆมาหันหรอ
เอา กูขอเซเว่นดิแรกเลยดิ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
เดี๋ยวมันจะโดนไปถ้าบุญไป นะครับอนุโมทนานะ แต่ไอตัวอีกอันนึงเป็นตัวเล็กอ่ะอันนั้นเต็มแล้วเต็มจนยัดแล้วก็เลยได้เอาอันนี้มาใส่
เต็มจนล้น
เต็มจนล้นแล้ว